Let's talk with us.
สวัสดีค่ะ พลอยค่ะ Let's talk with us วันนี้พลอยจะมาเล่าเรื่องอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงกันค่ะ อิเหนานะคะ เป็นบทประพันธ์ของพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงงั้นไปฟังกันเลย ท้าวกะหมังกุหนิงกับประไหมสุหรีมีโอรสชื่อวิหยาสกรรม ในคราวที่วิหยาสกรรมออกประพาสป่า องค์ปตาลกาหลาได้แปลงร่างเป็นกวางทอง เพื่อล่อวิหยาสกรรมมายังต้นไทรที่พระองค์ซ่อนรูปวาดบุษบาไว้ เมื่อวิหยาสกรรมเห็นรูปวาดของบุษบาก็หลงรักจนคลั่ง ท้าวกะหมังกุหนิงสืบทราบว่าบุษบา คือธิดาของท้าวดาหา ที่ตอนนี้เป็นคู่หมั้นของจรกาแล้ว แต่ด้วยความรักและสงสารลูก จึงส่งทูตไปขอบุษบาให้วิหยาสกรรม แต่เมื่อท้าวดาหาปฏิเสธ ท้าวกะหมังกุหนิงจึงสั่งยกทัพมาเมืองดาหา เพื่อจะบุกชิงตัวบุษบา ท้าวดาหาส่งพระราชสารไปขอความช่วยเหลือจากท้าวกุเรปันที่เป็นพี่ชาย ท้าวกาหลังและท้าวสิงหัดสารี น้องชาย และจารกาให้ยกทัพมาช่วยกันรบ เมื่อท้าวกุเรปันได้ทราบข่าว จึงให้ทหารนำจดหมายไปหาอิเหนาที่อยู่เมืองหมันหยา หรือเมืองจินตรา อิเหนาไม่อยากไปแต่กลัวพ่อโกรธเลยต้องไป ในที่สุดอิเหนาก็ยกทัพมากับการัตตปาตี พี่ชายคนละแม่ ทำให้ท้าวดาหาดีใจมาก เพราะเชื่อมั่นว่าอิเหนาต้องรบชนะ แต่ด้วยความที่อิเหนาเคยทำให้ท้าวดาหาโกรธ เรื่องการปฏิเสธแต่งงานกับบุษบา จนทำให้เกิดเรื่องขึ้น อิเหนาจึงตัดสินใจสู้รบให้ชนะก่อนแล้วค่อยไปเฝ้าท้าวดาหา ในที่สุดเมื่อท้าวกะหมังกุหนิงยกทัพมาใกล้ดาหา ทำให้เกิดการต่อสู้กันกับกองทัพของอิเหนา ในที่สุดคารมาตาก็เป็นผู้ฆ่าวิหาสกรรม ส่วนอิเหนาเป็นผู้ฆ่าท้าวกะหมังกุหนิงตายด้วยกริชเทวา หลังจากนั้นท้าวปาหยันกับท้าวประหมัน พี่กับน้องของท้าวกะหมังกุหนิง ก็ยอมอ่อนต่ออิเหนา อิเหนาจึงอนุญาตให้ระตูนำพระศพของทั้งสองกลับไปทำพิธีตามพระราชประเพณี อิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงเนี่ยเป็นวรรณคดีที่จะได้เรียนในชั้นมัธยมศึกษาด้วยนะคะ วันนี้พลอยก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยค่ะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ